สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Poppy Playtime Chapter สองใน Roblox
ใช่ไม่ใช่เกมนั้นก็เพราะเกมนั้นไม่ได้อัปเดตเราก็เลยเล่นอีกเกมหนึ่งแล้วเราก็ไม่มีเงินเราจนนะใช่ใช่
แตกอ่ะ
ชอบชอบเสียงชอบเสียงมือเปล่าเสียงมือติ๊ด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 
พี่นิวแตกให้
เออนิวว่าเราจะต้องไปทำอะไรต่อ
ไม่ได้ดูคลิปวิดีโอเหรอโหย
อืม
คลิกเพื่อเปิด shift เพื่อวิ่ง E กับ Q
อ๋อ คนจะชมประตูตายแล้วเนี่ย
E กับ Q โอเคใช้ ซี ซี มาแก้ๆหน่อยฉันจะแปะหัวให้ผลักหน่อย
เก่งจัง
เหมือนเหมือนในในใน Poppy Playtime Chapter หนึ่งอะที่เราแปะหัวแล้วก็ดึงหัวขาดไม่ใช่หรอ
เออ คือคือคืออย่างนี้นะ
เฮ้ย
คือเราได้ยินมาว่าชอบ
โอเค
พูดปากันว่าคือคือ
<laughs>
รำคาญไปดิเนี่ยเนี่ย
ไม่ไฟ
เออ
no power ไง
เราไปเปิดไฟกันดีกว่า นิวเราเปิดไฟตรง
ไม่ได้ดูคลิปวิดีโอเหรอโหยแย่
ไหน
พี่เอากุญแจพี่นิว
สีฟ้าเพื่อจะจับแล้วก็บิน มือสีฟ้า Q ที่สีส้ม
L L
เฮ้ยไม่ได้ ช่วยด้วย
เอา ดีใจด้วยนะ
มีใจด้วยเตะไอ้กระบะ
เราเป็นกำลังใจให้นะ
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
นี่ไม่ใช่เท่านั้น
เกิดอะไรขึ้นวะ
พี่พี่นั้นมีอะไรเลยครับผม
หยิบกุญแจมันยิงโอ้เจ๊ฉันได้กุญแจสองอันนะเก่งเกิน
เก่งมากเก่งมากเจนุ
แล้วแล้วฉันจะ snipe นะฉันจะ snipe นะฉันจะ snipe อู้เช่
เฮ้ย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 
ไหนจะไหนจะไหน
เห็นมีแค่สีนุคนเดียวเดินเดินไปตรงนั้นเลย
เออ
แล้ว
มาก็เลยใครจะเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูกด
เอาแขนฉันหาย
ต้องกดต้องกดอะมัน
อ้าวแขนฉันไม่กลับมา
มันต้องกดมันอันนั้นไม่ได้เนี่ย
พี่
ว่าพี่ทางยิงหัวมันเลย
เบสเบส
คือใครอ่ะ
this way ไปทางนี้ทางนี้
มากเลยอ่ะ
พี่
ก็ป๊อปปี้ไงป๊อปปี้
อ๋อป๊อปปี้
หน้า
ปูซี่ อย่านะ
กด shift เพื่อวิ่งอ่ะซีอะไรเหรอ
เปล่า
พี่รอด้วย
ว่าจะ ไหม
เดี๋ยวไม่ทัน
ไอซีมออยู่คนเดียวเอาช่วยซีมอใจเลยเดี๋ยว ให้มือสีฟ้ามันสีฟ้า
เนี่ย
โอ้ถ้าเสียงอะไรเยอะขนาดนี้ ได้แล้วไปกดไฟมันก็จะระเบิดเนี่ยต้องเข้าใจ
ใช่เหรอว่าแต่
เกม
อ๋อ
เกมนี้มันดีไงมันทำได้แย่มากเลยแค่นั้น ต้องกด F ที่ไฟไงเนี่ยต้องเข้าใจ
อันนี้ใครวะ
<laughs> มือมือเต็มบ้านเลย
พี่ไม่หา
นี่ได้เอาขึ้นไปขึ้นไปแล้วได้แล้ว thank you แล้ว
พี่ไม่ได้สักตัวเลยโอ้
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปได้แล้วได้
เดี๋ยว
โอ้
นี่ไงใช่ใช่ว่าจริงอะที่อยากเห็นแล้วเนี่ยนั่นนั่น
รู้แล้วหมดแล้วเนี่ย อืม อากี้ซิมิซี่ปั๊มมี่ลลี ป๊อปปี้ จำได้หมดเลยจ้ะ
อ๋อแต่เป็นประตูใส่สีมอสอะ
ปิดประตูใส่ใส่กันได้ด้วยใช่ป่ะอันนี้
ได้ได้ได้ไม่แน่ใจได้ได้นะเอ
ตกไปตาย
อันนี้ตายจริงเอออันนี้ตายจริงมีสนาม
ใช่ปะ
<laughs> ดูด้านล่างซีซั่นในตายเราเริ่มใหม่เลยนะซียาตายนะ
คือเขาจะอยู่จุดสปอน
เลือดเลือด เลือด
เสีย สวัสดีครับอยากตายหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ
เลือดใจไป
สวัสดีค่ะเนโนนะคะ
ซีซีนายเข้าใจป่ะในในเรื่องเซอร์ดูฉากนี้ป่ะ
เฮ้ย นิวนิวทำไมเขาจับมันไม่ได้
กำแพงล่องหนไงต้องเข้าใจ วี
อ๋อน่ากลัวจังเลย
กระโดดตกตายเลย อ้าวฉันไม่ตาย
เอาจะไม่ตาย
เขาตายอยู่แล้ว
โอ้นี่ฉันลงแล้วฉันลงแล้วโอ้
และ
โอ้ยเออตัวฉันบั๊กฮัลโหลโอเคไม่บั๊ก
โอเค
F
ระเบิดตรงนี้
เอ้เข้าไปห้องไฟ
What เสียงอะไรวะ
ห้องไฟไงห้องไฟน้องเข้าใจเหรอห้องไฟเหรอเกาไกเกา
ไอ้ไฟไอ้ไฟ
เฮ้ยตกไปตาย
ตายสิ <laughs> ดูพื้นก่อนสิดูพื้นก่อนว่ามันจะตายหรือเปล่าเนี่ยดูพื้นก่อน
กระโดดลงไปไปปะ
นะกระโดดข้ามได้แต่อยากกระโดดตกตาย น่ากลัวสุดอะ
เออได้
วิ่งวิ่งด้วยปะ เฮ้ เฮ้ยตกใช่ไม่ใช่ครับใช่ครับ
กดชิปเพื่อวิ่งไง เพราะนายอยู่คนเดียวกันนะที่ทำอยู่ <laughs> อันนั้นน่ากลัวก็แบบเรากระโดดได้ไม่ค่อยไกลอะ เปิดประตู มือสีแดงมือสีแดงชนเลยมือสีแดงโชว์
ต่อ
เราแตะหน้ามันได้นะดูสิตอนที่มันลงมาเราแตะหน้ามันได้ดูดูมันดูฉันจะแตะหน้ามันนะดูสิแตะหน้ามัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> แตะหน้ามันแตะหน้ามันแตะหน้ามัน
ใจเย็นมอสใจเย็นเฮ้ยเราต้องไปไหนต่อ
ถ้า ถ้าดูจากในนั้นคือถ้าเราโกงในเกมมันจะฆ่าเราโดยการกินเราตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ใส่ไม่ดีอะไรนี่คือเราตายก่อน
อุ้ยดนตรี น่ากลัวอยู่
โอ้โคตรเกลียดที่ฉันไม่ได้เปิดเสียงเพลงเลยเกม
นิวทำยังต่อ
ฟลิกเลเวอร์อย่างเงี้ยน้องเข้าใจฟลิกอะฟลิกอะ เออจริงด้วยเสียงมันน่ากลัว
เฮ้ยว่าว่า ว่าจะยิงกูเลย
เฮ้ยทุกคน
ซีใน
ตรงนี้คืออะไรอ่ะอ้าตก
รถไฟไง
อาดอาดอาด
<laughs> รถไฟไงซีไม่รู้จักคำว่ารถไฟเหรอรถที่มันไฟไหม้อะไม่รู้จัก
อาด ไออาด
นิวรหัสอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ต้องไปก่อนเล่น มิวสิคโก้โอ้
มอเปิดกล้องได้ปะเนี่ย
ตกใจเลย เนี่ยบันโซบันนี่
เกมแรกบันโซ่เจอกับบันโซ่เจอกับบันโซ่
นี่ใครอยากจะกดไฟบ้าง
เจอกับบันโซ่
ตายแล้วนี่คือเราจะเล่นยังไงแล้วถ้าเรากดมูมูกันหมด
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่เจอกับบันโซ่นะเป็น คือ
รอ
อืม
คือเกมที่มันเนี่ยมันเป็นไรจริงไรทุกคนมา
ว่า ไปไหนต่อ
ไอเกมไอเจ้าหมาที่เป็นหมออ่ะชื่ออะไรนะ
ฮะอะไรเหรอ
เกี่ยวเกี่ยวไว้ด้วยเกี่ยวไว้ด้วย
พี เจ ไง ไอหมานั่นแหละ พี เจ
อ๋อดีเจดีเจ
ดีเจอะไรอ่ะ
พี เจ พักเกอร์เพลเลอร์ไง
ดีเจมิวสิกแมน
คืออะไรวะ
เนี่ยไม่ต้องรู้
ว่าแต่ เออ เออ
ว่าต้องการประตูสีไม่ใช่สีประตู ต้องการมือสีเขียว
มันจะทำมือสีเขียวออกมา
ใช่ไงเราสร้างสีเขียว จะกดหรือเปล่า
กดสิ
กด F อะ เออ
เสียงเกมดังมาก
ไม่ต้องกดต่อไปแหละ กดต่อไป กดต่อไป
กด F ต่อไป
ว้าวไม่มี ไม่มีสี
ไม่มีไม่มี ไม่เขียนว่าไม่มีจะทำทำไม
<laughs> เขียวไม่มีอะไรนะ
ไม่เขียนว่าไม่มีเยอะจะทำทำไม
เอา
หายไปไหนกันหมด
ขึ้นชั้นสองไง ไปหาสีกัน หาสี
เออเขารู้สึกว่าเยซูไม่ได้นะคะพี่น้องประชาชน ก็โดดไปตายบ้าง
มัน ดูดูรูปภาพสิ มันบอกสีแดง เราจะทำสีเขียว แล้วนี่คือเราจะเอาสีแดงมาทำไม
นอนดิ
นั่นสีสีเหรอ
นี่เจอแล้ว
ว้าว เก็บเลย
ไอ้เจออะไร
เออ พวกนายไม่ต้องทำก็ได้ ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าเราทำคนเดียวมันจะได้หมดเปล่า
น่าไม่น่าได้เลยเลยเลยฉันจะดูอะ คือมันใส่เข้าไปเหรอ
ไม่ตาย
กด
ตัวยิงมือสี
เดินเข้าไปได้อะ <laughs> เรากลายเป็นเรากลายเป็นมือแล้วเราสร้างเราสร้างตัวเองเราสร้างตัวเอง เพราะเนี่ยมือ teleport ว้าวมือ teleport โอ้ เอมือสีเขียว
ยกมาประสานกัน ตาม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  ไอ้นี่
ฉันจะแตกอ่ะนี่
ภาษา
เอาจริงมันก็น่ากลัวนิดหน่อยเสียงเสียงนี่น่ากลัวแบบไม่ค่อยน่ากลัว เอเราจะเล่นเพลงอ่ะซีซีมาพร้อมกันเราประตูปิดซิมอนเออซิมอนเล่นคนเดียวนะ โอ้
วางด้วย
เออทำไมทุกคนลองเราจะตก
เหมือนกัน
รีบขึ้นรีบขึ้นเราต้องเล่นถ้าเราตายเราจบสิ้นชีวิตรีบขึ้นรีบขึ้น
เป็นไงอ่ะ
ขึ้นไปที่บันไดอ่ะ
ช่วย
ไหน
บันไดด้านหลังนายอ่ะ
อ๋อขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
นี่ก็เขาก็หัวเราะ
ทำไมตัวเราล่องหนกันหมดอ่ะทำไมเราล่องหนกันหมด
เหมือน
ข้างบนชั้นมัน โอเค
แตะหน้ามาเลยบูลลี่มาเลยจักรจีท้องมาเลย โอเคโอเคเดี๋ยวเราเล่นเล่นเล่น
ใครใครใคร
ครับ
ในเกมบอกก็คือเราห้ามใช้มือต้องใช้อะไรกดเราต้องกดเองอะกดโดยกดโดยการคลิกซ้ายอะไอ้ปุ่มอะ
ใคร ชิงใครชิงใคร
<laughs> นี่คือเราจะชนะกันยังไงถ้ามีแบบกด
เขียว
green มี purple orange green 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 green
เขียว
purple
เขียว
orange
เขียวอะไรอ่ะเขียวอะไรอีกเขียวอะไรอีก
เกือบเสร็จแล้วมันกดเสร็จแล้ว red แดงเหลือง แดงเหลือง
เขียวอะไรอีกเขียวอะไร
วายวาย เหลือง เหลืองแดง เหลืองแดงเหลือง
เหลือง แดง
ตาอาอาอา เหลืองแดง เหลือง
นิวบอกด้วยได้ไหมเนี่ย
เหลืองแดงเหลืองโอ้ เขียว เหลือง เขียวเหลือง ขาว
ใช่เหรอ
เขียว
ตาย
จริงเหรอ
เออมาแล้ว
เขียว
ไอ้ดูไม่มองโหน
เหลืองโอ้ฉันตายเหมือนกัน
ไอ้ดูไม่มองโหน
น่ากลัวเลยนี่
โหน
ลูกแมงเราไม่ต้องหมุนนะ
อ๋อไม่ได้เห็น
โอ้หมดละ
อ๋อ
ฉันจะ
โอ้
เห็นแต่ในเกมแต่
ไม่เคยเห็น jump scare หรือเปล่ามันโคตรน่ากลัวเลย
เออดิ
เออ
เย
ดู
้
เออมันเล่นโคตรยากเลยเล่นหลายคนอ่ะซีมอสอยู่คนเดียว
ดูว่าตรงมือ
ซีมอสโอเคปล่อยซีมอสอยู่คนเดียวนะ ปล่อยมันแบบปล่อยมันแบบ
นิวนิวตัวเงาเงาหนปะ
ไม่ไม่ลองหัวแล้วไม่ลองหัวแล้ว
ตัวจิ๋วเงา
<laughs> ซีมอสเล่นไง แต่เลยจักรจีเลย
ตัวจิ๋วเงาเงาหนคนเดียวอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ มันจะมีกูมัน
ไอ้บอลฮักกี้อยู่ข้างหลังอะ
ไม่มีหรอก
ไม่อยู่ในฮักกี้
เฮ้ยโย ไม่ทำอะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่จังเนี่ยทาง Like the game for one free wow one free
นะ
No power นิวดีใจด้วย
ก็ไปตรงสายสี่ห้าพันคิวว่า เอ๊ะ ไอ้หาอะไรเนี่ย
สลิงสลิงอ่ะรู้จักไหมสลิงอ่ะสลิงอ่ะ
เดินหาซิเดินหาซิ
เออฉีกฉีกฉีกมันจะมา
เดินหาอันนั้นน่ะลองเดินหาซิเดินรอบๆเดินเดินรอบไม่
มากัน
มันจะเดินตามพี่นิวมาถอดกางเกงพี่นิว
<laughs> ในกลัวขนาดนั้นกัน
ถ่าย
ถอดกางเกงออก
เลยเหรอ
ที่โคตรจิตอะ
นั่นเนี่ยเจอ
ไอ้นี่คือมาเลยสิ
เจอเจอ
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเหรอ
ใช่เจอเจอ
เจออะไร
ไอ้นี่คือมาเลยส
ไอ้ที่หมุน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 อันนั้นน่ะ
ิ จับพี่นิวถอดกางเกง
อันที่หมุนหมุนคนน่ะไม่ใช่หรอ
อ่ะอ่ะ
จะจับพี่นิวถอดกางเกงออกละ
เอาอีมาทางงัดอะ
เออก็มา
โว้ว้าวฉันฟัง
แล้วเฮ้ยนิวทำคนเดียวมันก็ทำได้หมดแบบเก่ง จบ
ใช่แต่เราเป็นทีมนะโอเคพวกนายอยู่ด้านล่างกันหมดนะ
ไอ้นี่มาเลยสิ
เฮ้ย
<laughs> นายลงไม่ได้เหรอ
เออปกติมันต้องเป็นไดโนเสาร์อ่ะ
เอ้ยเราตกกันแล้ว เอ้ยพวกนั้นต้องกดมา แอล โอ แอล บูลลี่เลยถ้าตัวสูง แอล โอ แอล อ้าว
มอสตัวติดกันอยู่
ทำไมอะเกม ทำไมมันต้องมีไดโนเสาร์ใช่แต่ว่าเกมมันกราฟิกแย่ไงต้องเข้าใจ
ใช่แก
ห้ามือ
เอาจริงมันก็ดีนิดหน่อยแล้วมันไม่ค่อยดีนิดหน่อย
นิวนิวมาเปิดประตูก่อน
เปิดไม่ได้
เปิดได้
นั่นซ่อนแอบไม่เอาดิ
โอ้โหฉี่แตกคาที่นอนนะมั้ง เฮ้ยพี่อะไรพี่ตามหลังมาบ้างมาดูให้พี่หน่อยดิ ช่วยด้วย เออไปไหนต่อ
เอาใช่ต้องเดินขึ้นนะ
นิวนิว
ไม่นั่นทางที่จะไปเล่น เอาไป เอาไปเดินไปเอา
Welcome back
เดิน
to the game station
Switch the lever to start game two
ทูไป อย่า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 
ไอ
อย่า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 ทำอย่าทำ
โอ้เราต้องแตะฮักกี้ไง ไอต่อยฮักกี้อันนั้นน่ะต่อยฮักกี้อ่ะ
ไหนอะ
ไอต่อยฮักกี้ตัวเล็กๆอ่ะมันต่อยอ่ะ
แน่นอนที่กันบ้านแน่นอน
ตัวยังยังหลังนายอะ
เบิร์ด อะไรอยู่ด้านหลังอ่ะฉันเห็นซีอยู่ด้านหลังไอ้โลฮะ
ใจเย็นเนาะ
ฮะ
What the
ว้าว อ้าวโล่งหนหมดแล้วเนี่ย โอเค
นี่มันนี่มัน
โอเคทุกคนดู
บอกว่าไงอะ
ถ้าถ้าฮักกี้มันโผล่ขึ้นมาให้ตีเลยด้วยให้ตีด้วย grab pack อะ
แว็บแพ็คคือ
ไอ้ที่เรายืนอะไอ้ที่มือนั้นอะ พวกนี้อยู่อยู่อยู่คนละฝั่งอยู่คนละฝั่งกันตีฮักกี้ไง
สีอะไรสีอะไร สีอะไรสีอะไร
ทั้งสองสีทั้งสองสีตีมันให้มันหลบอะให้มันเข้าไปหรือถ้ามันโผล่มาพวกนายตีกันเลย
สีอะไร
หน้ามันนี่อะไรเมื่อกี้
เฮ้ยใจเย็นน้องชายจะโหดไปไหน
พวกนายพวกนายอยู่อยู่ทีละอยู่อยู่กันที่อีกฝั่งเออใช่
น่ากลัวมาก
มันจะฉี่แตกไหมเนี่ย
ไปอยู่ข้างๆกันน่ะ
หมดแน่นอน
ไม่หรอกอะขอให้โชคดีเองมาถามมาเองมั้งนะฮะ
ฉี่แตกก่อนไหม
ถ้าโผล่ขึ้นมาตีมันเลยนะ
จ้ะ เฮ้ยอย่าอยู่ด้วยกันดิ
จับ
กัน
ไม่อยู่คนละฝั่งเพื่อมันอีกฝั่งนึงเราเราต้องหันเงี้ยไม่โดนอ่ะ
แหมเซ็กซี่เนาะ ตกมาก
อ้อ โอ้มันจะมีไฟสีแดง
โอเคเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเจอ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  ตีหน้า
ไม่มันต่อคนอ่ะของทุกคนไม่เหมือนกันหมดอ่ะเอาตาย
ตาย
<laughs>
ตาย
เออเออเออ
โอ้
เฮ้ยเขาจับได้เหรอ
เฮ้ย
ผมว่า
เออ ชอบมันต่อยกิ๊ดแล้วมันก็ตายไปเลยกูชอบ
ไม่หมดอีกเหรอ
เออ มาโคตรช้าเลย
ระวังดิเพื่อน
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
ไปด้วย
โอ้เกือบตายโอ้ยมาเป็นหลายตัวเฮ้ย เฮ้ยมาสองตัวมาสองตัว
Easy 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 ง่ายมากง่ายมาก
ง่ายมากเลยของนายจะตายแล้วเนี่ย
ง่ายมากง่ายมาก เฮ้ยนี่ยังไม่ตายคนนั้นน่ะ
แกมาของแกไปเองกัน
เออจะมา
<laughs> แล้วเรา
ไหนไหน ไหนวะ จะมาจะมวยจะมวยยังไง
โอ้ได้ได้เจอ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 
เฮ้ยเจอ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 เหลืองเหลืองเหลือง
โอ้
เหลืองเหลือง แดง
จบหรือยัง
แล้วก็
จบหรือยังเนี่ย จบมันจะอยู่นานขนาดไหนเอ้ย
เฮ้ยพังพัง
จะจบหรือยังเนี่ย
สนุกอะสนุกอะสนุกอะไอ้หัวกี้อะ
จะจบตอนไหนนะเฮ้ย โอ้
โอเค
ตกใจ
โอ้
พี่ ตามเองไหมล่ะฮะ
โอ้
สองมือสองมือสองมือ
โอ้
เล่นไข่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 
อันนี้มันน่าอันนี้มันอันนี้มันก็น่ากลัว ฮะอันนี้มันก็น่ากลัวนะเอาจริงอะ
เออก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
<laughs> แบบที่ต้องหันกันอะ use blue hand to look up อ๋อ
นิวอันนี้เออเออ
มือสีฟ้าด้านบนเนี่ย
ไอ้นี่ ว่าดิสิ
เอาดูนูพวกนั้นสิ
เอ้าทำไมยังไม่ตื่น
มือสีฟ้า
นี่ไงมือสีฟ้า
อ๋อเนี่ย ดูสิดูนูพวกนั้นนะดูสิ
นี่ตรงนั้นว่าหนปะ
ไม่ลองหนหรอก็คือเกมจบครั้งหนึ่งนี่คือไม่ลองหนนะ อะไรที่มันทำรวมกันได้คือมันจะไม่ล่องหนนะตอนที่มันทำรวมกันไม่ได้ อันที่มันต้องแยกกันไง
มอสไม่เห็นตัวมอสอะ
อ๋อเนี่ยคิสซี่มิสซี่ไงเดินมาตรงนี้คิสซี่
เออกลัวหมด พี่พี่ขอตัวว่า
<laughs> มันไม่ควรมีปากไม่ใช่เหรอ
มียังที่บ็อกกี้มาใช่ปะ
ก็คืออาชีพ
มันไม่ควร <laughs> แต่มัน
ก็คือที่ที่
มัน
ที่แล้วเกิด
มันไม่ควรมีปากไม่ใช่เหรอทำไมมีปาก <laughs> มันไม่ควรมีฟันไม่ใช่เหรอฟันน่ะ เออเปิดประตูให้เราตายไม่ใช่เหรอ
เราเดินไปได้ใช่ปะ
ใช่มันก็เดินกลับ
พี่ลองดูดิ
ดูเลย <laughs> ดูดู
ตัวแบบ
ดูมัน slow motion นะดู
กลางแขนอะ
ดู
กลาง
ดูสิ slow motion นะ slow motion ระวังตายนะ
แม่งเราช่วยไหมเพื่อน อุ้ยเราบักเข้าไปว่ะ
ซิมอนระวังติด bug โอ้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 
ดีใจด้วยแล้วเพื่อน
ซิมอนตกบนพื้นอ่ะเฮ้ยซิมอนก็โดด
เอ้ยไหนสิมอสไม่เห็น
นั่งขอนั่งรถหน่อยขอนั่งรถหน่อย
นั่งได้เหรอ
ไม่ต้องเดินตามมาเราเราเราไม่ได้นั่ง
เร็วกว่าเยอะ
ไม่แต่ต้องรอรถอยู่เดียว <laughs> เสียต้องรอซีพร้อมที่จะโดนรถชนนะ
บ๊ายบาย
ดูดูดูกระเป๋าฉัน
เฮ้ยซีเนี่ยจะตกแมปนะ
ตาย
ไอ้
ดูพูดกระเป๋าอ่ะ
นี่คือนายดูพวกในในคือหน้าตอนนายเป็นยังไงอะ
ยังไม่ตายมันอยู่แบบหน้าจอที่ไปดูอยู่อยู่เนี่ย
นิวนิวนั้นต้องไป checkpoint ก่อน
อันนี้กูจะได้อยู่
จริงดิ
ติดน้อย
ฉันเกลียดเสียงพวกนั้นมากเลยที่มันเป็นติ๊ดติ๊ดติ๊ดตลอด
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ถ้าเกลียด
เดี๋ยวค่ะ
เลยฉันทำไมฉันได้ยินเสียงไอเสียงติ๊กติ๊กติ๊กอันนั้นตลอดเนี่ยเฮ้ย
มันเสียงของเล่นเป็ดเหรอเออมันเสียงของเล่นเหรอเออ
ไม่มี
อันนี้น่ากลัวฉันไม่ฉันฉันไม่ชอบโอ้ โอเคตกใจโอ้ ฉันกลัว โอเคฉันจะไปเล่นเกมเกมต่อไปนะถ้าพวกนายไม่ spoil ฉัน
ยาย ยาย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 เดี๋ยวผีแม่งแป้มาเยี่ยแตกกันนะเฮ้ย
เอาแล้วพวกนายตอนนี้ checkpoint ต่อไปนี่คือฉันจะให้ทำอะไรอะ
หนูกูจะลงมาทำเพื่อ
นี่ไง
โอ้แต่ออฟพวกนายตายกันนะจ๊ะ
เออเออ
เนี่ย เออให้เขาช่วยไหมเพื่อน
<laughs> ช่วย
เกลียดใครมา
เพื่อนไม่ขยับอ่ะ
เอาตายไม่ขึ้น
เอามือสีฟ้าออกไปได้ไหม
<laughs> เธอพูด
มือขยับอ่ะ เออขยับไม่ดี
นี่คือจะจะเริ่มใหม่กันหรือเปล่าหรือไม่อะ
อัดคลิปอยู่ดิเฮ้ย อัดคลิปอยู่ดิ นิวจะไปไหนนิว นิวจะไปไหนอ่ะ
ต้องหนีไอ้ตัวนั้นไง
แล้วถ้าไฟมันดับอ่ะ
เออคือเดินไม่ได้
หมาตัวนั้นมันเดินปะ เราไฟดับหมาเดินปะ
ไฟดับเดินไม่ได้แต่ไฟดับเรามองได้ไงเราเดินไม่ได้
หมาเดินได้ปะ
หมาเดินได้สิมันเดินตลอดอะ
แต่
ลูกว่าจับไข่มันเมี่ยงยังไงไหม
โอ้ อ้า
มาเล่นจะปี
อ้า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 
แล้วก็บินล่างมันมาแล้วก็เอามากินกันไหมเอาไว้นะดู ก็บอกว่าเดเกมอะไรเนี่ย บอกว่าเดเกมกดไลค์เกมอ่ะแล้วก็คุณจะฟื้นชีวิต
สติค่ะ
โอ้มันผ่านแล้วมันผ่านแล้ว
คือยังไม่ผ่าน
นี่คือพวกนายเห็นอะไรหรือเปล่าหรือแค่หน้าอยู่ตรงนั้นอยู่
ใช่ ต้องอยู่ตรงนั้นเลย
นายไม่เห็นหน้าจอฉันเหรอ
อยู่เต็มตาดี
โอ้ยทำไมฉันกลัว
กูต้อง หมาควายอยู่เต็มตาดี
โอ้ยทำไมมันดูเหมือนไอ้ไอ้มอมมี่โอ้
เพราะใครเขา
ทำไมมันเร็วขนาดนี้ นั่นคือฉันจะ มันจะให้ทำอะไร
มาบอกว่าไง
เอ่อ
ดิมอสพอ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  วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอเฮ้ย
มันมาแล้วเปล่ามาแล้วเปล่า
โง่เจ๊
เออฉันอาจจะตายนะ ฉันอยู่ฉันวายวายวาย จอ
เลยอ่ะ
มันไม่มีทางไปไหนมันจบตรงนั้นน่ะ อ๋อตาย เอ้มือฉันขยับได้แล้วว้าว
ไหนอะ
ฉันตายเออฉัน reset ฉันไม่มันไม่อะไรแล้วอะคือตายแล้วตายเลยอะ
โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องพวกเรากับการที่เราเดินชน Poppy Playtime ตายนะฮะ
มันเป็นนายแหละที่นายเดินเดินเดินอะไรเดินชนรถอะ
โอเคครับ
<laughs> ไม่ใช่ฉันอะ
อย่า เอ้ย
นายเดินชนรถแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะอย่าเลย
เอ้ ยอย่า
โอเคจะได้เจอกันคลิปต่อไปบาย
เอ้ยอย่า ไป
บาย